悲しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ รีวิวไปเรื่อยคลิปนี้นะฮะเราจะมารีวิวของจากตู้คีบ Toreba กันนะฮะซึ่งในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันก็จะเป็นชิ้นที่87กับ88นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไรนะฮะสำหรับ2ชิ้นนี้นะสำหรับรอบนี้นะฮะกล่องก็มาค่อนข้างกล่องใหญ่ เหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะก็เป็นกล่องไซส์ทั่วๆไปที่ผมมักจะได้มาบ่อยๆนะฮะสภาพกล่องเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีเลยนะไม่ยับไม่เยินจนเกินไปนะมาเรามาแกะกล่องดูของข้างในกันดีกว่านะฮะว่า2ชิ้นนี้จะเป็นอะไรนะฮะสำหรับชิ้นที่87แล้วก็88นะฮะ มา2ชิ้นนี้ ปั๊บ ก็คือ ทารามนี่โอ้มีกล่องเล็ก1กล่อง แล้วก็กล่องใหญ่อีก1กล่องนะฮะนี่หยิบออกมาเลยอ่ะชึบครบแล้วนะฮะหมดแล้ว2ชิ้นด้วยกัน สำหรับชิ้นที่87นะฮะก็คือน้องแรมนะฮะเป็นแรมในท่านั่งนะฮะเป็นแบบลายนั่งทับถ้วยมาม่านะฮะสำหรับชิ้นที่88นะฮะก็คือน้องเรมเป็นน้องเรมในชุดแกะน้อยนั่นเองนะฮะใช่ป่ะใช่แกะไหมน่าจะใช่นะเหมือนแกะนะฮะน่าจะใช่ชุดแกะนะโอเคก็เหมือนเดิมนะฮะเราจะรีวิวเรียงลำดับกันไปเรื่อยๆนะฮะคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นชิ้นที่87ก่อนนะฮะนั่นคือน้องแรมนั่นเองนะฮะโอเคก่อนอื่นเนี่ยเราไปชมภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้าชิ้นนี้ได้ก่อนดีกว่านะฮะไปเลย โอเคฮะนั่นก็คือภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้ากล่องนี้ได้นั่นเองนะฮะสำหรับกล่องนี้เนี่ยก็เป็นชิ้นที่87นั่นเองนะฮะก็เป็น figure น้องแรมในท่านั่งนะฮะเป็น figure สไตล์แบบนั่งถ้วยนะนั่งทับถ้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งบางคนเห็นหน้าตากล่องแล้วอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาทำไมกล่องมันคุ้นๆทำไมชุดของน้องแรมมันคุ้นๆคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยคีบได้น้องเรมมาแล้วตัวหนึ่งนะฮะนั่นก็คือตัวนี้เลยนี่เป็นชุดเดียวกันเป็นเซตเดียวกันนะฮะสำหรับ2กล่องนี้นะฮะก็เป็นน้องเรมกับน้องแรมนั่นเองซึ่งผมรีวิวน้องเรมไปแล้วนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนไปดูได้นะฮะส่วนน้องแรมกล่องนี้ต้องบอกก่อนว่าผมขอไม่แกะกล่องก็แล้วกันนะฮะเพราะว่ากล่องนี้เนี่ยมีคนซื้อไปแล้วนะฮะซื้อก่อนที่ผมจะเอามาถ่ายรีวิวนะฮะผมก็เลยไม่สามารถแกะกล่องได้นะเพราะว่าผมขายไปแบบมือหนึ่งนะก็เลยจะให้ดูแค่ รอบๆกล่องภายนอกกันละกันนะฮะโอเคด้านนี้เนี่ยก็จะมี figure ของน้องแรมนะฮะเป็นตัว figure นั่งอยู่ตรงหน้ากล่องตรงนี้เลยนะฮะเป็นชุดสีชมพูแบบนี้เลยนะฮะชุดสีชมพู หัวชมพูนะฮะนั่งห้อยขาอยู่แบบนี้เลยนะฮะนี่ด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นใบหน้าของน้องแรมนะฮะนี่ใบหน้าแบบเต็มๆข้างกล่องเลยนะนี่กำลังมองเข้ามาทางด้านหน้าตรงนี้นะฮะด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะฮะตามนี้เลยด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นภาพน้องแรมนะฮะในกรอบวงรีตรงนี้นะฮะแล้วก็มีชื่อเขียนเอาไว้นะฮะว่าแรมนะด้านบนก็จะเป็นโลโก้ของซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ Re:Zero นั่นเองด้านใต้ก็ไม่มีอะไรนะเป็นพื้นสีชมพูธรรมดาธรรมดาด้านบนก็เป็นโลโก้ของตัว ซีรีส์นะฮะแล้วก็ตัว figure นั่นเองนะฮะ โอเคก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับรอบๆกล่องอย่างที่บอกไปผมขอไม่แกะให้ดูกันแล้วกันนะว่าผมขายไปแล้วแต่เอามาเทียบกับน้องเรมให้ดูกันแล้วกันนี่นะลักษณะหน้าตาชุดเชิ้ตอะไรมันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะน้องแรมเนี่ยจะเป็นชุดสีชมพูส่วนน้องเรมก็เป็นชุดสีฟ้านะฮะเป็นสีประจำตัวของเขานะตัวรองเท้าเนี่ยน้องแรมจะยาวกว่าหน่อยนึงนะแต่ว่าของน้องเรมจะเป็นรองเท้าแบบสั้นๆนะฮะไม่ได้ยาวคุมน่องอะไรขนาดนั้นนะชุดก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าของน้องเรมเนี่ยจะเปิดไหล่นะฮะแต่ว่าน้องเรมเนี่ยจะปิดไหล่เอาไว้นะแล้วก็มีหมวกเหมือนกันเลยนะฮะนี่เป็นหมวกทรงเดียวกันเลยชุดของน้องแรมก็จะเปิดแขนแบบนี้นะฮะแต่ว่าของน้องเรมเนี่ยจะมีตัวตรงแขนนะเป็นแขนเสื้อปิดอยู่นั่นเองนะฮะแล้วก็มีการโชว์ต้นขาเหมือนกันทั้งคู่นะฮะนี่นะของเรมก็จะนั่งห้อยขาเอามือจับแก้มนะฮะน้องแรมก็จะเอามือประกบเอาไว้ที่ด้านหน้าตรงนี้บนตักนะนี่ก็สวยงามทั้งคู่นะฮะสำหรับน้องเรมน้องแรมเซตนี้นะฮะเวลาที่ผมคีบอะไรได้เนี่ยผมจะเอาลงไว้ที่หน้าเฟซนะฮะว่าผมได้ตัวนั้นมานะได้ตัวนี้มานะซึ่งถ้าเกิดว่าในระหว่างที่ผมโพสต์ลงไปจนถึงเวลาที่ผม ก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปรีวิวเนี่ยถ้าเกิดในระหว่างนั้นเนี่ยมีคนมาซื้อมาอะไรก่อนเนี่ยผมก็จะไม่แกะให้ดูผมก็จะขายให้เขาไปแบบมือหนึ่งเลยนะฮะโดยที่ยังไม่แกะนะแต่ว่าถ้าเกิดชิ้นไหนเนี่ยที่ผมลงไปในเฟซแล้วจนมาถึงวันที่ผมจะถ่ายรีวิวแล้วเนี่ยยังไม่มีคนมาซื้อเนี่ยผมก็จะถ่ายแบบแกะกล่องให้ดูกันเหมือนปกตินะฮะแต่มันก็จะมีบางชิ้นนะที่เป็นข้อยกเว้นอย่างตัวหมอนนะหมอนแฟนเช่านะฮะจิซึรุซูมินะฮะแล้วก็ตัวโปสเตอร์ผ้านะฮะผ้าแขวนนะฮะของเลิฟไลท์ที่จะมีของจิซัตโตะของ ไคนาเรนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นของ ซูมิเละนะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นก็คือมันเป็นชิ้นที่ไม่จำเป็นต้องแกะอะไรอยู่แล้วอ่ะมันสามารถพูดอธิบายโดยที่ไม่ต้องแกะได้นะฮะเพราะว่ามันมองเห็นของข้างในแบบรอบด้านอยู่แล้วไงมันก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องแกะออกมาให้ดูนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากมายด้วยนะฮะอย่างตัวผ้าแขวนเนี่ยก็มีลายแค่ด้านหน้านะด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะมันไม่ได้มีอะไรให้ดูหรือว่ามีอะไรให้พูดถึงมากมายผมก็เลยไม่ได้แกะให้ดูในบางชิ้นนะฮะแต่ว่าบางชิ้นอย่างพวก figure อะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ยังไม่มีคนมาซื้อเนี่ยผมก็เอามาแกะให้ดูเหมือนปกตินั่นแหละนะฮะส่วนชิ้นนี้มีคนซื้อแล้วนะฮะซึ่งซื้อก่อนที่ผมจะถ่ายรีวิวเพราะฉะนั้นก็เอาไปแบบมือหนึ่งเลยนะฮะยังไม่ได้แกะเลยนะฮะเนี่ยยังติดคอสเทปไว้อยู่เลยนะด้านบนเนี่ยนะฮะยังไม่ได้แกะเลยนะก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่มาซื้อด้วยนะฮะที่มาซื้อก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปรีวิวนะฮะก็ได้ไปแบบของใหม่เอี่ยมเลยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าเขาซื้อไปแล้วนะฮะผมก็ไม่อยากไปแกะอะไรเดี๋ยวจากมือหนึ่งมันจะกลายเป็นมือสองซะก่อนนะโอเคฮะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะฮะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสวัสดีครับ